สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางช่องนะคะจะมีของขวัญแถมให้กับทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ รับเช่าพระจากทางช่องหนึ่งองค์นะคะ เราก็จะแถมพระไปอีกหนึ่งองค์นะคะเช่าห้าองค์ก็แถมห้าองค์นะคะ ไม่ว่าพระจะราคาเท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย เราก็แถมพระให้กับทุกๆท่านหนึ่งองค์ทันทีเลยนะคะ ถ้าท่านอยากได้พระแถมเยอะๆนะคะ ก็บูชากันเยอะๆหลายๆองค์นะคะ ก็จะได้พระแถมตามจำนวนที่ท่านเช่านะคะ ยิ่งเยอะก็ได้เยอะนะคะ เหมือนทวีคูณเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นของขวัญจากทางช่องที่มอบให้กับทุกๆท่านนะคะ ในช่วงใกล้เทศกาลสิ้นปีนะคะ ยันปีใหม่กันเลยนะคะ ของสัมมนาคุณของทางช่องมีมากมายเลยนะคะ มีพระสวยๆ มีพระบ้านๆ พระเดิมๆมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ยิ่งเช่าเยอะยิ่งได้เยอะนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปั้นวัดห้วยขวาง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพดีสภาพเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปั้นสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบัว วัดใหญ่โพหัก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพใช้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบัวนะคะ วัดโพหักนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาสิงหนาถราชา จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาสิงหนาถราชานะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลังพระขุนแผนไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญ พระนเรศวรมหาราชหลังขุนแผนสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง รัชกาลที่ห้าครบสามร้อยห้าสิบปีวัดพระพุทธบาทสระบุรีสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองรัชกาลที่ห้านะคะสภาพสวยนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าใส่กรอบเก่าสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะกรอบเก่ามากค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้านะคะสภาพ ใช้นะคะสำหรับรูปนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระอายุแปดสิบปีสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สายนครปฐมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครบสี่รอบสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะหลังพปรค่ะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครบสี่รอบสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดเกาะแก้วอรุณคามสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จโตนะคะวัดเกาะแก้วอรุณคามสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหล่อหลวงปู่ทวดสองหน้าวัดช้างให้ต่อโค้ดหมายเลขไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นหลวงปู่ทวดทั้งสองหน้าเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาหล่อหลวงปู่ทวดสองหน้าสภาพดีนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดพระพรหมสีหน้าหลังยันไม่ทราบที่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเลี่ยมเก่ามากเลยนะคะเลี่ยมสวยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดพระพรหมสีหน้าหลังยันไม่ทราบที่สภาพดีนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลังสิงห์หลวงพ่อหลาบวัดบางเป้งเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อหลาบวัดบางเป้งไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์นะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อลายสายลุงวัดศรีละขันหลังยันน้ำเต้าสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะวัดศรีละขันอ่างทองนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อลายวัดศรีละขันจังหวัดอ่างทองสภาพสมบูรณ์สวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระนางกวักเนื้อผงน้ำมันเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสำหรับพระนางกวักองค์นี้นะคะจะเป็นขนาดเล็กนะคะเห็นไหมคะ ไม่เท่าสมเด็จนะคะจะเป็นขนาดเล็กนะคะแต่ไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับพระ เนื้อผงน้ำมันนะคะนางกวักเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงวัดปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกสภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะพระสวยพระเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะถ้าท่านใดชอบใจก็อย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะสวยมากนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อไม่ทราบที่เนื้อโลหะหลังยันไม่มีห่วงไม่ทราบปีสร้างนะคะสำหรับองค์นี้นะคะไม่ทราบที่แล้วก็ไม่ทราบปีสร้างนะคะเป็นเหรียญหล่อโลหะนะคะไม่มีห่วงนะคะใส่ตลับอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้เลยนะคะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะเห็นไหมคะไม่มีห่วงนะคะสำหรับเหรียญด้านในนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นยันนะคะใส่ตลับอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้เลยนะคะก็น่าใช้น่าบูชานะคะค่ะสำหรับ พระนะคะ ไม่ทราบที่เหรียญหล่อองค์นี้นะคะใส่ตลับอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะสวยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลังสมเด็จพุทธจารย์โตสภาพสวยใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลังสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงหลวงพ่อโตวัดยางไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยนะคะกระไหล่ทองเต็มนะคะค่ะสำหรับพระยอดธงกระไหล่ทองสวยๆเดิมๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตลับใส่พระโลหะชุบสภาพสวยงามน่าเก็บน่าใช้ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นตลับสวยงามนะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดกำลังก็ตามหานะคะก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องนะคะค่ะสำหรับตลับชุบนะคะสวยงามนะคะ ตลับใบนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยค่ะเดิมๆนะคะสวยงามค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้ออันปาก้าสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมนะคะเก็บมาฝากกับทุกๆท่านนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะพิธีดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้ออันปาก้านะคะสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบ้านเทียนจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะเห็นไหมคะด้านหลังก็จะบอกชื่อหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียน สมโพธิ ห้าร้อยปีนะคะสภาพสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโตบ้านเชียนนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนลุ่งทันใจเนื้อทองแดงวัดบ้านดอนน้อยจังหวัดนครราชสีมาปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะสวยมากนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่งทันใจเนื้อทองแดงนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อล้อแม็กเนื้อโลหะรมดำหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังมียันหลวงพ่อด้วยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อล้อแม็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หม่นรุ่นเมตตาวัดเนินตามากจังหวัดชลบุรีไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยกล่องเดิมนะคะเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะตอกโค้ดด้านหน้าหมายเลขด้านหลังนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หม่นรุ่นเมตตาวัดเนินตามากนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดาโครงการหลวงเนื้อผง ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพสวยเดิมนะคะเดิมๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะจัดมาถึงสององค์นะคะสภาพก็สวยเดิมทั้งสององค์ค่ะ ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยค่ะเห็นไหมคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระผงจิตรดาโครงการหลวงนะคะวันนี้จัดมาถึงสององค์นะคะสภาพสวยก็เหมือนกันทั้งสององค์นะคะสำหรับพระจิตรดาโครงการหลวงนะคะก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยห้าสิบค่ะเลือกชมได้เลยนะคะจะรับทั้งสององค์หรือรับหนึ่งองค์ได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนารายณ์ทรงครุฑรุ่นแรกหลวงพ่อสมชายวัดหนองน้อยจังหวัดชัยนาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะสภาพก็สวยเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะคะส่วนความสูงก็เกือบสี่เซนนะคะก็เหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับเหรียญสี่เหลี่ยมนารายณ์ทรงครุฑรุ่นแรกหลวงพ่อสมชายวัดหนองน้อยนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญลงยาแปะลงสีอาจารย์โง้ยกิมโคยวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญลงยานะคะสวยมากนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญแปะลงสีลงยานะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จพระนพรัตน์วาสนาดีมีชัย วัดกษัตริย์ตาธิราชวรวิหารจังหวัดอยุธยาสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะแปลกตานะคะไม่ค่อยเห็นนะคะค่ะสำหรับพระ รูปหล่อนะคะ สมเด็จพระนพรัตน์วาสนาดีมีชัยวัดกษัตริย์ตาธิราชวรวิหารนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อคูณเนื้อเงินคูณลาภคูณเงินคูณทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะบอกเงินต้องเป็นเงินนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะคะ คูณลาภคูณเงินคูณทองนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ กระไหล่ทองเต็มยังไม่เปิดเลยนะคะพระสวยพระเดิมค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะ รุ่นแรกหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งสกสภาผู้แทนราษฎรสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้กิ่งดังนะคะพระสวยพระเดิมนะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งสกสภาผู้แทนราษฎรนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตอโล่จังหวัดสระบุรีสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะชื่อท่านก็ดีมากๆเลยนะคะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะเห็นไหมคะ มีโค้ดมีหมายเลขเรียบร้อยนะคะสวยมากชื่อดีสภาพก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับ รูปหล่อนะคะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะหนองตาโลสระบุรีนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเชิญมงคลเนื้อฝาบาทวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะ เห็นไหมคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังนะคะกิ่งดังถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระกิ่งเชิญมงคลเนื้อฝาบาทนะคะวัดโคกทองอยุธยาพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์รุ่นสิริมงคล อนันตะ ชินราชหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะที่ฝากล่องก็จะเขียนนะคะกล่องก็สวยมากเลยนะคะเป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาชมพระหลวงพ่อพัดนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ซองก็ขาดนะคะก็ออกมาได้แบบง่ายๆแบบนี้นะคะปกตินะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อพัดเหรียญนี้นะคะสวยมากๆจริงๆค่ะเห็นไหมคะ ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับรูปแบบสวยๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะเหรียญหล่อพุทธศิลป์นะคะสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะสวยมากนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงสมเด็จพระมหาธีราจารย์ลงทองโรยผงนะคะพระสวยกล่องเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะเห็นไหมคะดูที่กล่องนะคะ นี่ค่ะ บอกไว้หมดแจ้งไว้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระนะคะองค์พระก็สวยมากๆเลยนะคะเป็นเนื้อผงนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะด้านหน้าจะลงทองที่องค์พระแล้วก็โรยผงนะคะสวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้พร้อมด้วยกล่องกำมะหยี่สวยๆนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ